งานวิชาการ หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณลักษณะและสมรรถนะตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนดในระดับดีขึ้นไป สอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการศึกษาในระดับดีขึ้นไป สาม ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนดในระดับดีขึ้นไป สี่ สถานศึกษามีหลักสูตรสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ ห้า สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ สามารถขับเคลื่อนให้การดำเนินการบริหารจัดการบรรลุเป้าหมายได้ การบริหารงบประมาณ หนึ่ง มีระบบการบริหารจัดการทรัพย์สิน งบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด สอง มีระบบควบคุมภายใน ตรวจสอบภายใน การตรวจสอบภายในที่มีประสิทธิภาพ และบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล คุณธรรมที่เน้นภายในโรงเรียน หนึ่ง จัดการเรียนการสอนวิชาพระพุทธศาสนา โดยพระอาจารย์มหาปราณี ปัญญาธิโป สอนจากชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอง สอนธรรมศึกษา และส่งเสริมเด็กนักเรียนสอบธรรมศึกษา สาม ชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน มีส่วนร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา งานด้านวิชาการ โรงเรียนวัดท่าวังหิน ได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก จากสมส รอบแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รอบที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การเรียนการสอนด้วยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น หนึ่ง การแสดงดนตรีอีสาน ดีดพิณ หมอลำ สอง การร้อยมาลัย สาม การปั้นอิฐ สี่ แกะสลักต้นเทียน ห้า การทำพานบายศรีและน้ำยาล้างจาน หก การเพาะเห็ดนางฟ้า เจ็ด การปลูกกล้วยน้ำว้า แปด สวนสมุนไพร ด้านชุมชนและผู้ปกครองนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียนจบการศึกษาระดับป หก คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย อาชีพหลักของผู้ปกครองนักเรียนคือ รับจ้างทั่วไป ประชากรในชุมชนส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ นับถือศาสนาคริสต์ คิดเป็นร้อยละสิบ รายได้ของชุมชน ห้าพัน บาทต่อครอบครัวต่อปี การส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณี ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น งานประเพณีแห่เทียน เป็นส่วนร่วมของบ้านวัดโรงเรียน ที่มีความร่วมมือกันด้วยดีมาตลอด ต้นเทียนของวัดท่าวังหิน ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศสลับกันมาทุกปี ความภูมิใจในโรงเรียนของเรา ผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนการสอน หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต งานศิลปหัตถกรรม นักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลชมเชยเขียนเรียงความ ตามนโยบายสถานศึกษา สาม ดี จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันการวาดภาพ ในงานศิลปหัตถกรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับเขต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนภาษาไทยสูงกว่าเกณฑ์เฉลี่ยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันทักษะคณิตศาสตร์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ในระดับเครือข่ายที่หนึ่ง เบญจมมหาราช ผลสัมฤทธิ์ด้านกิจกรรมของโรงเรียนของเรา หนึ่ง ได้รับเกียรติบัตรและป้าย Clean Food Good Taste การประเมินโรงอาหารตามเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาล กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศห้องสมุดดีเด่นโรงเรียนขนาดเล็ก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศโรงเรียนปลอดไข้เลือดออก จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี ผลสัมฤทธิ์ด้านกิจกรรมของนักเรียนของเรา หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันเดี่ยวพิณ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันร้อยมาลัยกร สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง รวมศิลป์สร้างสรรค์ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า หก สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันร้อยมาลัยดอกไม้สด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลชมเชย จากการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับเมืองหนึ่ง ประเภทการทดลองเรื่อง การทำน้ำยาล้างมือจากมะกรูด และประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องกล่องอเนกประสงค์จากวัสดุเหลือใช้ ความภูมิใจในคุณครูของเรา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณครูได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ในงานวันครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ หอประชุมไพพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณครูได้รับรางวัลครูสอนดีของสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณครูได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี ณ หอประชุมราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณครูได้รับรางวัล ครูดีสีแผ่นดิน ในงานวันครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง การจัดกิจกรรมของโรงเรียนและนักเรียน หนึ่ง จัดกิจกรรมในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม และ ห้า ธันวาคม สอง จัดกิจกรรมการศึกษานอกสถานที่ภายในจังหวัดและต่างจังหวัด สาม จัดกิจกรรมงานสัปดาห์หนังสือ ณ โรงแรมสุนีแกรนด์อุบลราชธานี สี่ จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติที่ศูนย์วิทยาศาสตร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ห้า จัดกิจกรรมโครงการเฝ้าระวังยาเสพติดของชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน หรือบ
ภัยยาเสพติด ที่จะออกฤทธิ์หลอนประสาท ให้ผู้เสพหวาดระแวงและหวาดกลัวคนรอบข้าง จนเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งแล้วครั้งเล่า และกลายเป็นปัญหาใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยเราในขณะนี้ไปแล้ว
การช่วยเหลือชุมชนและการช่วยเหลือสังคมของโรงเรียน หนึ่ง ช่วยเหลือเครื่องอุปโภคและบริโภคแก่ผู้ประสบอุทกภัยในชุมชน ส่วนกลางและกรุงเทพมหานคร สอง ช่วยเหลือและมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วมชุมชนท่าวังหิน จุดเด่นของโรงเรียน หนึ่ง คุณครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในการศึกษาอบรม สอง นักเรียนคุณครูมีความสมานสามัคคี สาม นักเรียนมีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม นำความรู้ สี่ โรงเรียนมีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ห้า โรงเรียนมีความสะอาดร่มรื่นน่าอยู่ หก โรงเรียนนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เจ็ด ผู้ปกครองนักเรียนมีส่วนร่วมการปฏิบัติกิจกรรมของโรงเรียน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคำติชมและการสนับสนุนจากท่าน คำติชมของท่านจะเป็นกระจกเงาให้เรา นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะครู โรงเรียนวัดท่าวังหิน นำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอขอบพระคุณอย่างมาก สวัสดีค่ะ
เรานักเรียนโรงเรียนวัดท่าวังหิน เป็นแผ่นดิน ลำมูลที่มีน้ำใส สีม่วงเหลืองคือความสุขสว่างไสวัย มีศิลปินยิ่งใหญ่ มีพินแคนของแดนอีสาน เรานักเรียนทำดีมีคุณธรรม